สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ อ่าผมอีกแล้วนะครับเนาะกับช่อง สำมะปิบ้านนา Channel นะครับ วันนี้ก็สิพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำกบนะครับเพราะน้ำกบ แบบง่ายๆนะครับ ปล่อยน้ำเข้าไป ก็ ตั้งไอ้ ระบบท่อไว้นี่นะครับ น้ำก็สิไหลออกเพราะที่น้ำข้างนอกมันเต็มนะ นะครับ วาล์วปิดเปิดนะครับ เราสิเปิดกับเปิดวาล์วตัวนี้ปิดกับปิดวาล์วตัวนี้นะครับ นี่น้ำประปาต่อมานะครับ เปิดไหลมันออกครับ กบ ไว้กินนะครับหนึ่งร้อยตัว กบอายุ ประมาณเดือนกว่าๆครับเดือนเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่ง บ่อขนาดเอ่อ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับ เลี้ยงร้อยตัวครับ บ่อข้างๆก็จะเป็นบ่อปูครับปูนาครับ อากาศหนาวๆเริ่ม สิขุดรูเข้าอยู่แล้วครับ อากาศเริ่มหนาว เลี้ยงไว้กินนะครับ เหลือก็ขายครับผม เออก็ออม ปลูกผักไทรไว้ ก็บ่มีหยังหลายครับก็พามาเบิ่งก็วิธีการเปลี่ยนน้ำกบ เปลี่ยนน้ำบ่อน้ำกบนะครับ แบบง่ายๆคือเติมน้ำเข้าเลยนะครับ เติมน้ำเข้าแล้วก็ มันก็สิออกทางพี้นะครับ บ่อน้อยๆครับเปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยน บ่เปลืองน้ำครับเปลี่ยนสองมื้อเที่ยวหนึ่งครับเปลี่ยนง่ายๆ สองมื้อต่อเที่ยว อันนี้เต็มแล้วเราก็ปิด เปลี่ยนน้ำปูต่อ น้ำปูก็เปลี่ยนนะครับ ปิดเราก็มาปิด วาล์วไว้นะครับ ปิดวาล์วไว้ นี่ก็ให้อาหารมันเลยครับ ปกติผมจะให้อาหารก่อนเปลี่ยนน้ำนะครับ แต่ว่า เอ่อ มื้อนี้น้ำมันขุ่นแรงครับ สกปรกแรงก็เลยเปลี่ยนก่อน เพราะผมเปลี่ยนน้ำดู๋อยู่แล้วครับ ผม ขุ่นผมก็เปลี่ยนแล้ว บ่ถึงก็ให้มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไว้กินเองก็ ก็เฮ็ดสะอาดสะอาดครับ มันจั่งเป็นตากินนะครับเนาะ นี่ก็ให้เหยื่อมันนะครับ ผมเอาเหยื่อปลาดุก ปลาดุกใหญ่ให้ ให้ทั้งปลาดุกทั้งกบ รวมกันเลยนะครับ ซื้อมา ยกกระสอบมา ก็มันก็มีตายแหน่เนาะ ตัวน้อยบ่ บ่มีเวลาแยกมันครับ แต่จริงๆแล้วต้องแยกนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่แยกออกจากกันนะครับ มันสิใหญ่บ่ส่ำกันครับ ตัวกินเก่งกินบ่เก่ง ก็ตัวใหญ่ก็ต้องแยกออกครับ เพราะซั้นมันกินตัวน้อย ในของผมก็เหลือบ่ถึงร้อยตัวแล้วครับ มันกินกันนะครับ ตัวที่บ่แข็งแรงตัวน้อยกว่ามันก็สิกิน ถูกตัวใหญ่กินนะครับ เป็นธรรมชาติของมันนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ